สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะโรง ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการขยับขยาย ในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ หรือว่ามีความหลากหลาย ในเรื่องของการทำงานหรือกลุ่มลูกค้าเข้ามา แต่ก็ยังมีปัญหาความวุ่นวายต่างๆ ซึ่งอาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ยังต้องมีเรื่องของการพูดคุย เรื่องของการสื่อสารการเจรจากันนะ อย่างดีในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ เพราะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายเนี่ย ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาให้คำปรึกษา หรืออาจจะเข้ามานะคะ ช่วยเหลือในช่วงเดือนนี้อยู่ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง อันนี้ให้รอบคอบนะ จะมีปัญหาความขัดแย้งเรื่องของการทำงาน อ่า บางคนถูกล็อบบี้นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของปัญหาต่างๆด้วย ซึ่งทำให้เรื่องของงานหรือธุรกิจการงานนะ ในช่วงเดือนนี้ติดขัดไม่ราบรื่น ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการปรับปรุง มีการต่อเติม มีการซ่อมแซม หรือบางคนมีเรื่องของการโยกย้ายเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็นะต้องไปตรวจสอบนะบริเวณบ้านนะคะ หรือว่าสำนักงานร้านค้านะคะที่มีต้นไม้นะคะ ที่รกๆหน่อยให้ไป ให้ไปจัดให้สวยงามนะคะ รวมถึงนะคะ เก็บกวาดนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปตรวจสอบบริเวณหิ้งพระด้วยนะ ต้องทำความสะอาดให้ดีนะคะ จะทำให้นะคะ ในเรื่องของโชคนะคะ หรือว่าตำแหน่งของอ่าปัญหาต่างๆนี่นะคะ ยังคลี่คลายออกไปได้ คนไหนที่มีความคิดที่จะขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าขึ้นสำนักงานใหม่ต้องหาฤกษ์ที่เป็นมงคลเท่านั้นนะคะ จะทำให้เกิดความมงคลมากๆ และก็ส่งเสริมดวงนะคะ ในช่วงนะคะ เดือนนี้ด้วยนะคะ ก็ให้ไปรอบคอบตรงส่วนนี้ละกันนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องเนี่ยนะคะ เป็นตำแหน่งที่ยังส่งผลดีนะ อาจจะเข้ามาให้โอกาสหรือนำในเรื่องของข่าวดีหรือความสุขมาให้นะคะ ในตำแหน่งของบริวารนะ อาจจะต้องรอบคอบนิดนึงนะ ในเรื่องของปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ตำแหน่งของลูกเนี่ยนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอก หรือปัญหาด้านค้ำประกันต่างๆเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงาน อันนี้ให้รอบคอบ อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน มีเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้ยังต้องระมัดระวังนะ คนที่เกิดนะคะ ปีมะโรงในช่วงนี้อารมณ์ค่อนข้างร้อนนะ เป็นคนที่ไม่ต้องการแบบให้ใครมาควบคุมอ่ะ ไม่ต้องการผูกมัดอะไรนะ ชีวิตต้องการอิสระนะคะ ต้องการการเริ่มต้นด้วยนะคะ แต่การเริ่มต้นทุกอย่างหรืออิสระที่เราต้องการเนี่ยมันต้องสอดคล้องกับอิทธิพลต่างๆด้วย หรือสอดคล้องกับ บุคคลต่างๆในช่วงเดือนนี้ด้วยอย่าอย่าใช้คำว่าต้องการอิสระแล้วมาทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยเกิดปัญหาต้องใช้ความอิสระของตัวเองทำให้เกิดปัญญาแล้วก็ทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆเข้ามาจะดีกว่านะคะใช้แบบความขยันของตัวเองแหละหรือความกล้าของตัวเองหรือความคิดริเริ่มไอเดียใหม่ๆของตัวเองเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์หรือว่าเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากยิ่งขึ้นปรับตัวนะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงเรื่องของทัศนคติต่างๆของตัวเองนะจะลงตัวมากๆนะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็ยังบอกว่าโอเคแหละเดือนนี้ปัญหาถึงจะเกิดขึ้นแต่ยังสามารถแก้ไขไปได้รวมถึงในเรื่องของธุรกิจการงานหรือเรื่องของการเงินต่างๆยังมีโอกาสที่จะกลับมาอยู่สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ถ้ามองนะในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็ยังเป็นเดือนที่ยังมีปัญหาเกิดขึ้นแหละอิทธิพลของไพ่เสียหายคือไพ่ห้าไม้นี่ยังเข้ามาสถิตอยู่ในช่วงเดือนนี้ด้วยปัญหาในเรื่องของการทำงานยังเข้ามานะคะโดยเฉพาะปัญหากับผู้ใหญ่เนี่ยนะหรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงหรือบางคนมีปัญหาด้านสถานที่อ่ะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเป็นเดือนที่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะหลายอย่างนะหรืออาจจะต้องแบกรับภาระนะคะบางอย่างในช่วงเดือนนี้ถือว่ายังเกิดโอกาสอยู่แต่ขอให้ใช้ความพยายามหรือความอดทนของตัวเองให้มากๆในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะถือว่ารายได้การเงินเนี่ยนะก็ยังเข้ามาอยู่ยังเห็นไพ่การเงินหรือไพ่เหรียญปรากฏขึ้นยังไงการเงินเก่าๆเนี่ยอาจจะกลับมาหรือบางคนเนี่ยนะอาจจะมีเรื่องของการใช้เงินเก็บของตัวเองออกมาหมุนธุรกิจในช่วงเดือนนี้นะคะเพราะว่าในตำแหน่งต่างๆในช่วงเดือนนี้เนี่ยยังมีของไพ่เสียหายอยู่มันก็ยังทำให้ค่าใช้จ่ายต่างๆของคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยยังเกิดขึ้นบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสัญญานะคะเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนนะหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้ามีการต่อเติมมีการซ่อมแซมมีการยกย้ายรวมถึงมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการเงินด้วยอันนี้ให้รอบคอบแล้วกัน รวมถึงนะคะเรื่องของการเงินหรือการใช้จ่ายต่างๆในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะคะเพราะยังเป็นเดือนที่การเงินอาจจะหมุนมากหรือยังมีภาระนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะก็ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญาค้ำประกันหรือว่าในเรื่องของการพนันทุกรูปแบบนี้ให้หลีกเลี่ยงเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยมีคนเข้ามาพูดคุยนะในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้แต่ไม่โดดเด่นนะคะเพราะคนที่เข้ามาพูดคุยอาจจะเป็นคนที่ไม่โสดนะรวมถึงอาจจะเป็นคนที่มีคู่นะคะหรือมีครอบครัวอยู่แล้วด้วยอันนี้ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์แบบนี้สำหรับคนโสดนะยังไม่ลงตัวนะคะ คือเข้ามาหวังในเรื่องของความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งอย่างเดียวอะแต่เรื่องของในเรื่องของการคบหากันหรือว่าในเรื่องของอความรักที่มีต่อกันเนี่ยมันยังมีอุปสรรคอยู่นะคะซึ่งคนโสดเองก็ยังต้องรอบคอบนะคะต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องก็ยังถือว่าความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะเข้ามาแต่ว่ายังไม่ลงตัวนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะก็มองว่าเป็นความรักนะคะที่ยังมีพื้นฐานความสัมพันธ์ที่ยังช่วยเหลือกันอยู่แต่ในเรื่องของความรักในช่วงเดือนนี้ก็ต้องรอบคอบนะเพราะยังมีอิทธิพลของไพ่เสียหายปรากฏขึ้นอยู่นะคะโดยเฉพาะเรื่องของคู่ครองคนรักอาจจะนำปัญหามาให้ หรืออาจจะมีเรื่องของการนอกใจ หรือมีเรื่องของการทะเลาะวิวาท เรื่องของการใช้กำลังกันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของความรักหรือชีวิตครอบครัวอาจจะวุ่นวายสักนิดนึง ฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ตรงส่วนนี้ บางคู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่ว่ามีปัญหากับญาติผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่ง ก็อาจจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ได้รับผลกระทบได้ในช่วงเดือนนี้ อันนี้ให้ปรับกันให้เยอะๆหน่อยนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนี้ให้ระมัดระวังปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะ รวมถึงนะบริเวณลำคอหรือต่อมไทรอยด์นะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น เรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้ออาการอักเสบตามข้อต่อต่างๆด้วย มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบลำไส้นะ อาการอักเสบภายในอาการติดเชื้อ มีอาการอ่อนเพลียนะ ผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุต่างๆมีโอกาสที่จะเข้ามา เพราะว่าไพ่หอคอยเนี่ยยังปรากฏขึ้นอยู่นะ อันนี้ให้ระมัดระวังอย่าเข้าไปในสถานที่อโคจร หรืออย่าเข้าไปสถานที่ที่วุ่นวาย หรือสถานที่ก่อสร้างนะ จะทำให้เราได้รับผลกระทบนะคะ หรือเจอลมเพลลมพัดได้ง่ายด้วย อันนี้ให้หลีกเลี่ยงเลยนะคะ รวมถึงนะคะ ปัญหาโรคเครียด โรคไมเกรน คิดเยอะ คิดมากนะคะ หมกมุ่นน่ะนะ เป็นเดือนที่หมกมุ่นมากๆ ต้องปรับเปลี่ยน ต้องปล่อยวางนะ จะทำให้สุขภาพร่างกายดีมากขึ้น นะ แล้วก็นะ สุขภาพร่างกายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคทางเพศสัมพันธ์ อันนี้ยังต้องระมัดระวังอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะ ที่ต้องดูแลรักษา ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วย รวมถึงเรื่องของบริวารต่างๆนะ ก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพในช่วงเดือนนี้เพื่อนที่เรารู้จักที่เราใกล้ชิดน่ะก็ต้องไปเตือนกันด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่านะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ จะชี้นำอะไรเพิ่มนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์บ่งบอกว่าการทำงานในช่วงเดือนนี้ควรอยู่นิ่งๆนะยังไม่เหมาะในเรื่องของการขยายธุรกิจนะคะ ไม่เหมาะในเรื่องของการขยายการลงทุนน่ะควรที่จะอยู่นิ่งๆแล้วรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ แต่ถือว่านะคะการทำงานยังมั่นคงนะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่ถ้ามองในเรื่องของการลงทุนน่ะไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่าอาจจะยังไม่เหมาะในเรื่องของการลงทุน หรือคนไหนที่มีความคิดว่าเราอยากจะลงทุนก็ให้ลงทุนน้อยๆ สี่เหรียญนี่คือลงทุนน้อยๆอ่ะซื้อของถูกมาขายแพงหรือลงทุนในระในระดับที่เราควบคุมได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่าเดือนนี้ยังมีเรื่องของการเงินปรากฏขึ้น ยังสามารถแก้ไขปัญหาการเงินไปได้ หรือยังมีกำไรนะ มีเรื่องของการลงทุนเข้ามาอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องของการเงินที่มาจากการแบบ ซื้อขายรถนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยมีเรื่องของการซื้อบ้าน หรือบางคนมีเรื่องของการแบบ ปล่อยให้เช่าอย่างเงี้ย เช่ารถเช่าบ้านแบบนี้อาจจะมีรายได้ตรงส่วนนี้นะ หรือว่าไปเดินเรื่องนะกับสถาบันการเงินต่างๆ นี่ก็ยังถือว่ายังเกิดโอกาสที่ดีอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นนะคะก็มองว่าการเงินเนี่ยยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยังเกิดโอกาสอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นนะหลีกเลี่ยงไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาความรักจะมีความน้อยเนื้อต่ำใจ มีความทุกข์ความสัมพันธ์ไม่หวานเหมือนเดิมแล้วแต่อยู่ด้วยเหตุผลบางอย่างอันนี้ให้ไปปรับกันแล้วกันปัญหาเก่าๆปัญหาเรื่องเดิมแหละกลับมานะพูดคุยนะทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์กระทบกระทั่งกันได้ส่วนเรื่องของสุขภาพนี่คนที่ตั้งครรภ์อยู่ให้ระมัดระวังเรื่องของการแท้งบุตรรวมถึงเรื่องของการอักเสบตามข้อต่อต่างๆบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่วงบนนะคะอาการอักเสบช่วงบนนะโดยเฉพาะบริเวณหูเนี่ยหรือเป็นถุงลมโป่งพองนะคะแล้วก็ บางคนอาจจะมีปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพของบุตรหลานหรือบริวารด้วยอันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะว่าอย่างไรไพ่แสงสุขบอกว่าการทำงานในช่วงเดือนนี้ไม่ควรทำงานนะคะกับคนอื่นเราควรที่จะทำงานนะคะคนเดียวอาจจะเหมาะกว่า รวมถึงเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยนะคะอาจจะต้องใช้วิจารณญาณของตัวเองนะคะในการตัดสินใจในเรื่องของการทำงานนะคะหรือเรื่องของการลงทุนด้วยนะจะมีทั้งคนที่หวังดีหรือไม่หวังดีนะเข้ามาทำให้เราเกิดความสับสนในช่วงเดือนนี้นะคะแต่จะมีคนนะยังเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่การเงินเนี่ยอาจจะยังต้องประคับประคองนะคะเพราะยังมีค่าใช้จ่ายบางส่วนอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางเรื่องของสุขภาพนะซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ด้วยฉะนั้นการเงินอาจจะยังต้องรอบคอบสักนิดนึงนะคะหรือต้องประคับประคองในช่วงเดือนนี้ไปให้ดีๆเลยส่วนในเรื่องของความรักนะคะสอดคล้องกันกับไพ่ยิปซีนะคะก็คือสำหรับคนโสดแล้วไม่โดดเด่นเลยในเรื่องของความรักหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาจะมีปัญหาชีวิตคู่กันหรือมีการสูญเสียเกิดขึ้นอันนี้ให้รอบคอบส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะแล้วก็โรคทางเพศสัมพันธ์รวมถึงเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดปีมะโรงในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดปีมะโรงวันอาทิตย์นะคะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานหรือการขยายธุรกิจไม่โดดเด่นในเรื่องของความรักฉะนั้นความรักขอให้หลีกเลี่ยงไปก่อนแล้วก็ไม่ควรนะคะใช้อารมณ์กับเรื่องของการทำงานหรือการตัดสินใจในช่วงเดือนนี้ด้วยนะมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานหรือการพัฒนาตัวเองนะจะส่งผลด้านดีคนที่เกิดปีมะโรงวันจันทร์อันนี้ปัญหาจะเยอะนะคะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ห้าไม้เนี่ยเข้ามาทับวันเกิดของตัวเองปัญหาการทำงานโดยตรงเลยอาจจะถูกล็อบบี้นะถูกกลั่นแกล้งนะคะหรือทำให้เรื่องของการทำงานนะคะติดขัดไม่ราบรื่นโดยเฉพาะปัญหาด้านกฎหมายปัญหาด้านคดีความอันนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของสัญญาเรื่องของเงื่อนไขด้วยอันนี้ให้รอบคอบนะคะ การเงินค่าใช้จ่ายมากถูกหลอกถูกโกงถูกเอาเปรียบด้านการเงินนะคะหรือมีปัญหาค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะส่วนในเรื่องของความรักไม่โดดเด่นนะคนโสดหลีกเลี่ยงไปก่อนคนที่เข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาจะมีปัญหาชีวิตคู่กันอันนี้ให้รอบคอบด้วยนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงวันอังคารเดือนนี้ถือว่าดี อิทธิพลของไพ่พระเข้ามาทับวันของตัวเอง ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรจะแคล้วคลาดปลอดภัย รวมถึงจะเจอผู้ใหญ่นะเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่องเลย เป็นเดือนที่เราต้องรู้จักสร้างบุญสร้างกุศลให้เยอะๆ เริ่มจากในบ้านก่อน คุณพ่อคุณแม่ พระอรหันต์ในบ้าน จัดเต็มเลย อาหารการกิน เครื่องดื่ม ปัจจัยการเงินให้ท่านเต็มที่จะส่งเสริมดวงชะตาให้สูงส่งมากยิ่งขึ้น มีโอกาสไปทำบุญข้างนอก ก็ไปทำบุญกับ พระผู้ใหญ่ที่เราเคารพบูชานะคะ หรือว่าอาจจะให้ทุนการศึกษาต่างๆนะคะ ก็ถือว่าส่งผลดี ทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ต่างๆ ถือว่าเกิดโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันนะคะ คนที่กำลังเรียน กำลังศึกษาพัฒนาตัวเอง ถือว่าจะเกิดโอกาสหรือเกิดข่าวดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่อง หรือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินส่วนในเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดยังไม่โดดเด่นนะคะ แต่ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่คนที่เข้ามาพัวพันเนี่ยนะอาจจะต้องคบหาหรือเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ถือว่าจะส่งผลดีมากๆ บางคู่มีข่าวดีมีงานมงคลนะ ซึ่งก็เกิดโอกาสที่ดีมากๆเช่นเดียวกัน คนที่เกิดปีมะโรงวันพุธเดือนนี้ถือว่าดีนะคะ ด้วยอิทธิพลของไพ่การเงินเข้ามาทับวันเกิดของตัวเองนะคะ ธุรกิจการงานนะยังเกิดโอกาสที่ดีอยู่ ยังมีคนเก่าๆเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของงานหรือธุรกิจหรือลูกค้าเก่าๆเดิมๆเนี่ยยังเข้ามาติดต่ออยู่นะคะ ซึ่งทำให้เกิดโอกาสที่ดีมากๆเลย ถ้าถามว่าอยากจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้ไหมอยู่ที่เก่าไปก่อนนะ เพราะยังเห็นไพ่เกี่ยวข้องกับที่เก่า แต่ถ้ามีความคิดอยากจะเดินทางไปทำงานหรือว่ากลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดไปได้ไหมถือว่าเกิดโอกาสเช่นเดียวกัน ธุรกิจการงานต้องอาศัยนะคนเก่าๆหรือลูกค้าเดิมๆอาศัยการพูดปากต่อปากออกไปนะคะจะทำให้นะมีเรื่องของโอกาสการทำงานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยอาจจะเข้ามาผลักดันด้วยในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีนะคะรวมถึงการเงินเก่าๆนี่อาจจะกลับเข้ามาด้วย อาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดพบรักต่างวัยนะ รวมถึงคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นเดือนที่จะกลับมาอยู่ร่วมกัน หรือมีการปรับความสัมพันธ์กันในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดปีมะโรงวันพฤหัสบดีชีวิตค่อนข้างวุ่นวายในช่วงเดือนนี้ เพราะอะไรที่เราคาดคิดไว้อาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน หรือสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังเอาไว้ อาจจะเกิดขึ้นแบบที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่หอคอยเนี่ยเข้ามาทับในวันเกิดของตัวเอง อะไรที่มันเป็นความฉุกละหุกเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของการทำงานด้วย ฉะนั้นสิ่งที่ต้องรอบคอบควบคุมเรื่องของอารมณ์นะ อย่าอารมณ์ร้อนเด็ดขาด และมาระวังปัญหาความขัดแย้ง ในเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้มันจะเกิดการปรับเปลี่ยนนะอย่างกระทันหันในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการต่อเติมบ้านต่อเติมสำนักงานร้านค้า หรือมีเรื่องของการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีนะในเรื่องของการทำงานนะที่มีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นหรือคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาผลักดันทำให้ธุรกิจการงานนะคะยังเกิดโอกาสอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายปรากฏขึ้นบ้าง แต่จะมีเรื่องของรายได้ดีๆ หรือมีคนเข้ามานะคะ support ด้านการเงินนะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักกระทันหันนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหาชีวิตคู่กันบ้าง แต่ยังกลับมาปรับความคิดปรับความสัมพันธ์กันได้ในช่วงเดือนนี้ รวมถึงนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุสักนิดหนึ่งนะคะ คนที่เกิดนะคะปีมะโรงวันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่นะอาจจะเหนื่อยนะในเรื่องของการทำงานหรือยังมีอุปสรรคให้ต้องแก้ไขอยู่นะคะแต่ด้วยความมุ่งมั่นเรื่องของความขยันนะทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วย ฉะนั้นมองว่าเดือนนี้ยังส่งผลดีอยู่นะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยยังเป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายนะฟุ่มเฟือยยังมาก แต่ถือว่า เป็นคนขยันนะก็หารายได้ได้เยอะ แต่ว่าเรื่องของการเงินนะนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยต่างๆเนี่ยยังต้องรอบคอบอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นนะคะแล้วคนที่เข้ามาจีบเนี่ยยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงตัวยังรักอิสระอยู่นะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยา อันนี้ความสัมพันธ์ต้องปรับกันในช่วงเดือนนี้ ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันบ้าง เพราะต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างมีสังคมเกินไปทำให้ชีวิตคู่นะคะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันเลย มันจะเกิดปัญหาในเรื่องของความ ในชีวิตรักชีวิตครอบครัวได้นะ ความหวานมันหายไปแหละ อันนี้เราก็ต้องไป จัดนะคะ หรือว่าไปทำให้โอกาสในเรื่องของการอยู่ร่วมกันเนี่ยเกิดขึ้นด้วยนะ คนที่เกิดนะคะปีมะโรงวันเสาร์นะเป็นเดือนแห่งการปรับเปลี่ยนเลยนะบางคนนี่เปลี่ยนงานย้ายงานนะหรือมีการปรับเปลี่ยนยกย้ายตำแหน่งนะหรือเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยติดต่อสื่อสารธุรกิจการงาน หรือมีการขยายธุรกิจนะคะ มากยิ่งขึ้นด้วยนะหรืออาจจะเป็นเดือนที่เรามีเรื่องของการเดินทางชีพจรลงเท้าในช่วงเดือนนี้นะคะ ซึ่งก็มองว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้มีภาระมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ บางคนไม่ใช่โยกย้ายงานอย่างเดียว บางคนโยกย้ายบ้าน โยกย้ายสำนักงานร้านค้า มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละ แต่ถือว่านะคะอาจจะยังเป็นเดือนที่ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงวันเสาร์อยู่ แต่ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะฉะนั้นขอให้อดทนสักนิดหนึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ค่าใช้จ่ายยังมากอยู่นะ ยังเป็นเดือนที่หมุนเงินเยอะ อันนี้ยังต้องรอบคอบ หรืออาจจะเป็นเดือนที่เราต้องแบกรับภาระในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเนี่ยความสัมพันธ์รักต้องปรับกันในช่วงเดือนนี้ เพราะต่างคนต่างก็ไม่ว่างเลยนะคะ แล้วรู้สึกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆเหนื่อยนะ รู้สึกว่า ต้องแบกรับภาระเยอะอ่ะ ก็ทำให้เรื่องของความรักนะคะ ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นต้องปรับความสัมพันธ์กันด้วยนะในช่วงเดือนนี้นะคะ วันที่เป็นวันมงคลนะคะ วันที่เป็นวันที่ดี สามารถนะที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันอังคารค่ะ วันพุธ วันศุกร์ วันอาทิตย์ แล้วก็วันเสาร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันจันทร์ แล้วก็วันพฤหัสบดีค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ Papravarin ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ จะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านตลอดไป แล้วก็จะสรรสร้างในเรื่องของคลิป ในเรื่องของการดูดวงนะคะ ออกมาให้ในแต่ละเดือนเลย เพื่อจะมีเรื่องของสาระ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ มีเรื่องของข้อคิดดีๆนะ ในเรื่องของการแบบรวบรวมข้อมูลในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆนะคะ ได้ลงตัวมากยิ่งขึ้น วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ